ครับแล้วขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นก็เริ่มเดินธุดงค์ต่อแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้ท่านพัก ฉันน้ำนะฮะ
ไม่ต้องโน้มตัวมาข้างหน้านะครับ
อีกประมาณ1 กิโลนะฮะก็จะถึงวัดศรีชุมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย จะนิมนต์ท่าน จำวัดที่นี่นะครับ ขณะนี้เนี่ยทางวัดนะฮะก็ ชาวบ้านนะครับคณะกรรมการก็ เก็บกวาดจัดสถานที่กันเมื่อสักครู่นี้ผมไปที่วัดมาแม่ก็ ร่วมมือร่วมใจกันดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าวาดวัดนะฮะพระลูกวัด คณะกรรมการผู้ใหญ่บ้าน ต่างมาช่วยกันนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ แล้วก็ที่รับชมผ่านเพจเป็นข่าว ในจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็สถานีทีวี สถานี ออนไลน์ของ FM ต่างๆที่นำสัญญาณของเราไปอย่างฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เราไลฟ์สดนะฮะส่งสัญญาณไปฮะ เพื่อที่จะเผยแผ่ ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาไทย และค่าแรงของเรา ขอเพียงคำชื่นชมนะฮะแล้วก็คำให้กำลังใจ เท่านั้นนะฮะไม่ได้มีเงินทองหรือไม่ได้มีรายได้อะไร หลายคนยังเข้าใจผิดว่าอ๋อทางเพจเรามาไลฟ์สดเนี่ยนะฮะออกมาติดตามเกาะสถานการณ์เดินกันจนขาขวิดเนี่ยต้องมีรายได้เยอะแยะนะฮะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าไม่มีรายได้ใดๆแต่อย่างใดนะฮะไม่มีรายได้ใดๆทั้งสิ้น เหมือนจิตอาสาคนหนึ่งนะฮะก็เหมือนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่มาช่วยงาน รอบ3แล้วนะครับแม่มันน่าปลื้มใจแท้
ใช่รอบแรกหนูไม่สายรอบที่สอง วัดโชติกาเรือวันนี้หนูไปพิษณุโลกตีรถกลับมา
เยี่ยมมากเลยนี่
ให้ได้
แม่โทรมาด้วยคนนี้จำได้เลย นะฮะแหมมีการโทรมาถามตลอดว่าเส้นทางตรงไหนยังไง ก็มากัน3 รอบแล้วนะฮะแม่ชื่นใจจริงๆนะฮะ โอ้โหอากาศก็ร้อนนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เครื่องจอเริ่มจางนะฮะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม ไม่ต้อง เอา
นะคะเพราะมาก
แดดร้อนจริงๆไลฟ์สดแป๊บเดียวเครื่องเตือนแล้วนะฮะว่าอากาศร้อนลมไม่มีเลย ไอร้อนทั้งนั้น แม่ จะต้องเอาผ้าเย็นมาพันโทรศัพท์กันแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ ยังติดตามชมอยู่นะฮะ ขณะนี้เนี่ยเราก็อยู่กันบริเวณบ้านริมลาวบ้านห้วยทรายนะฮะ
ถือของขึ้นเลยครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะฮะก็มี ประชาชนมานั่งรออยู่ประมาณ50คนนะฮะในฝั่งซ้ายก็เดี๋ยวเราก็จะข้ามฝั่งไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยการเดินธุดงค์เนี่ยระยะทางเนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่ว่าใช้เวลาเยอะมากเนื่องจากว่ามีพุทธศาสนิกชนเนี่ยมานั่งรอต่อคิวนะครับ แล้วก็ถวายสิ่งของต่างๆให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยกันเป็นจำนวนมากนะฮะ
รอเลยครับยกน้ำขึ้นอธิษฐานแล้วครับปัจจัยไม่ต้องใส่นะครับหลวงตาไม่เอานะครับ
ปัจจัยที่เป็นเงินไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่มานะครับหลวงตาไม่เอานะครับ
และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะของวัดศรีชุมหรือว่าวัดริมลาว นะครับก็สามารถที่จะมาร่วมกันทำวัดเย็นนะครับ
ขอเอาเองครับไม่ต้องกราบนะครับหลวงตา
ทำวัดเย็นแล้วก็มาฟังพระธรรมเทศนานะครับจากหลวงตาบุญชื่น6 โมงนะครับ6:15เนี่ยนะครับมานั่งรอกันได้เลย นะครับอาจจะเป็น6:15 6:20นะฮะจะเริ่มทำวัดเย็นกันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะมาไม่ทันกัน มัวแต่นอนหลับทับสิทธิ์มาช้ากินข้าวร้อนนอนตื่นสายท่านก็จะมาไม่ทันชาวบ้านเขานะฮะ
ยกของขึ้นเลยครับ ยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้ม
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.เมืองเชียงรายนะครับเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบครับไม่ต้องกราบ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจและก็เจ้าหน้าที่สมาคมแสงธรรมนะฮะที่มาอำนวยความสะดวก เดี๋ยวเราก็นิมนต์นะครับให้หลวงปู่ เดินลัดนะครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ พอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะมีประชาชนเนี่ยมารอนะฮะกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่ชลบมารอกราบไหว้อยู่นะฮะ แม่นะฮะต้องบอกเลยว่า โอ้ข้ามมาเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นี่แม่มันขึ้นสวรรค์จริงๆไม่ต้องกราบครับไม่กราบไม่กราบ ไม่กราบไม่กราบ และนี่คือบรรยากาศสดๆฮะผมขออนุญาตเดินตามหลังหลวงตาดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่าเดินนำหน้ามาหลายรอบแล้วเดินตามหลังกันบ้าง
เรอนะครับบ่ต้องก้มหัวมานะครับ
ก็โชคดีนะฮะพื้นตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีต้นไม้มีร่มไม้
ต้องก้มมานะครับ
น้ำวางเลยครับลงไปทานนะครับ ก็อีกประมาณ50 เมตรนะฮะก็จะถึงทางเข้า วัด ศรีชุมนะฮะ ก็มีพี่น้อยเดินเคียงข้างมาตลอดนะฮะโดยที่ไม่หนีไปไหนไม่ได้หนีขึ้นรถนะครับเดินตลอดเหมือนกันนะฮะพี่น้อยคนเสื้อขาวนี่ ก็เป็นลูกศิษย์หลวงตา ส่วนด้านในก็พวกพี่พันธ์นะครับพวกพี่สุริยาเนี่ยก็รออยู่ภายในวัดแล้วนะฮะ
ยกของถวายครับยกของถวายครับยกของครับ ไม่ต้องหลังต่อนะครับ
ก็มีพระเดชพระคุณเจ้าวาดนะฮะ วัดศรีชุม มารออยู่บริเวณด้านหน้าวัดเลยนะฮะ นั่งครับนั่ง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 ครับนั่ง
ยกของขึ้นถวายเลยครับหมวกเอาไว้ข้างหลังครับคุณพี่ ถ้าเอาออกมา ยกของขึ้นประเคนรอเลยครับของทั้งหมดนะครับ
เราอยู่กันบริเวณทางเข้าซุ้มประตูวัดนะฮะศรีชุมหรือว่าวัดริมลาวนะฮะ ก็มีประชาชนที่ทราบข่าวนะฮะ
ของนะครับจับของขึ้นปัจจัยที่เป็นเงินปัจจัยที่เป็นเงินเก็บเลยนะครับ
มารอ
สุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ สุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ไม่ต้องใส่มานะครับหลวงตาไม่เอาแล้วครับ
มาก็ต้องบอกว่าความศรัทธานะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ยในจังหวัดเชียงรายนี่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โห เยอะจริงๆนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ คุณแม่นี่ก็นำน้ำผึ้งมาถวายด้วยแม่อนุโมทนาสาธุด้วยครับคุณแม่ครับ มาสุขภาพแข็งแรงกันนะฮะ
รอเลยครับ
ก็อีกประมาณ200 เมตรก็จะถึง ศาลานะครับที่ จะนิมนต์หลวงตาบุญชื่น พักจำวัดนะฮะภายในวัดศรีชุมแห่งนี้ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ
ของขึ้นตั้งจิตอธิษฐานเลยครับจับของที่ท่านไว้นะครับยกของขึ้น
โชคดีนะฮะก็โทรศัพท์ยังไลฟ์สดได้อยู่ นะครับยังไม่ดับไป อ๋อล้นโอ้โหนี่ฮะผ้ายงผ้าเย็นนะฮะไอตรงไอติมโอ้โหนำมาตั้งโรงทานก็มาถวายกันนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีชุมนะครับแล้วก็คณะกรรมการวัดผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งหลายนะครับที่มาอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ มา รอต้อนรับอยู่นะครับตลอดเลยนะฮะ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่อสม.มาตั้งโต๊ะเตรียมคัดกรองกันด้วยแม่ ต้องบอกเลยว่า แม่เห็นภาพแล้วไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะซาบซึ้งจริงๆนะฮะทุกท่าน กลับได้ยังไงไม่ให้กลับหรอก ต้องอยู่ยันทำวัดเย็นก่อนเสีย จะหนีกลับแล้วเนี่ยดูสิ เดี๋ยวเราคงจะต้องหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าท่าน หลวงตาบุญชื่นก็จะต้องขึ้นไปทำกิจของสงฆ์นะฮะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาภายในวัดศรีชุม เดี๋ยวเราจะหยุดไลฟ์สดกันเพียงเท่านี้นะครับปิดเบรกกันที่บรรยากาศสดๆนะฮะที่มีพุทธศาสนิกชนนะฮะผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ยมารอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกันเป็นจำนวนมากนะฮะ และวันนี้ใครที่อยู่ใกล้มาร่วมทำวัดเย็นกันนะครับแล้วก็มาฟังพระธรรมเทศนา จากหลวงตาบุญชื่น แล้วก็มารอรับของที่เป็นของโรงทานของหลวงตาบุญชื่นที่ท่านได้รับประเคนแล้วเอาไปเป็นสิริมงคลนะครับเอาไปกินเป็นยาเอาไปเป็น สิ่งมีมงคลในชีวิตนะฮะ เราจะปิดเบรกกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวนะฮะ เราเป็นสื่อกลางนำเสนออย่างตรงไปตรงมาและก็นำเสนอกันอย่างฟรีๆนะฮะวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีฮะ